Mange gange er det jo. Ja, det er jo. De er mækkede. Det er jo det. De er de der udsmykninger, som så bliver sat op og lagt altså, op. Man ja. kan faktisk bare grave det deroppe. Som yeah. så bliver malet yeah. senere. Og no. det er, at månen laver noget, og alle omkring hjælper til med mellemrum. Så er der dels sådan nogle store dage, hvor alle... Nå, så var det Men der er også... nogen, nogle kommer bare en dag, som ham her for eksempel, og gør det der. Han er ikke... Nå, nå, så for, at bidrage bidrag ja. Yeah. til... Hoppe på en Det var... Ja, efter mig kan det. Ja. Det er en klimaks med de <makes> <M> <c oughs> It's okay don't worry slowly เจ้าเจ้าดูเอาเปิดหมดโบน์เปิดพี่ประตูกะข้างหลังกุ้นนะเจ้าโอเคนั่นออกกระทำคนเดียวกันได้วัดวังพึ่งพัฒนานี่แหละวัดตีคนได้ยินเสียงดูเอาเปิดกล้องฮัลโหลนะ นี่แหละวัดบ้านสมศรีหัวสมศรีไก่หมอนั่นเนยหลังหลังหลังห้องคววในเจ้าบ้านสมศรีเอาหัวไก่อ่านวัดนี่ We can go up there also okay, sì, We can go inside also

ลูกปั้นผ้าซุ้มกอเห็นไหมจะไม่ชื่อติดผ้าซุ้มกอจังหวัดกำแพงเพชรนี่ถ้ามีคนบริจาคเขาก็จะเขียนชื่อติดเห็นไหมคะอันนี้ไม่มีชื่อ จะเขียนจื่อติดแบบนี้นะคะของสมศรีก็จะครอบก็มีแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนมันเยอะเนาะคุณบริจาคเห็นไหม,มกี่พันองค์อะหลายพันองค์มันนี้หลวงพ่อมาอยู่สมศรีก็ขี้ลืมนี่ของแม่สมศรีเห็นไหมเนี่ยซีเรีนที่วันสูงจ้าครอบไม่รู้อยู่ตรงไหนมันเยอะเนาะอันนี้เห็นไหมเสนาวันสูงอันนี้ ขอ,อจีจ้าคอบอยู่ไหน <laughs> นันทวันน้นองสมมิจีจ้าคอบด้วยนะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน,นคนติดนะเนาะมันเยอะอยู่หน้าโบสถ์เลยอาเดินอ้องตรงละโอ้สองลูกไปให้วหนึ่ง้อยาิไม่ไม่ที่ก็ไม่ไดที่อะไปที่อแก่เรวียะ บรรยากาศกลางต้งหลังบ้านนะคะอันนี้หลังบ้านอันนี้วัดมาเดินนี่หลังบ้านบ้านอยู่ลายนี่นะเจ้าอันนี้วัด

โคกาวใชโอ้ห้น้อยเป็นใหญ่เร็วเร็วว่าดุ๊กสองฝีอย่าเด็ดไฟว้ให้คือใหนิ่งปีผัวต้นเขใหญ่มากปลูกพร้อมกันก็ส้มสีนะนนะเอ๊ะ ไม่กินเขาไม่กินไม่เขาชอบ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 กิน yeah more water more food yes so we have to make pipe that's spice. why we have to hide in another people yeah because cow cannot do for yourself and he not make uh you see for us a little bit far what you see Arim? what this big one mm. in the middle mm. far from water how we get water นี่ส่วนพี่สาวปูพร้อมกันนะของเขาใหญ่มากเลยจะเขาบอกโอ,โอ้หัวใจสินเจ็บหัวใจขออ้อยเข้าใหญ่กว่าหออ้อยต้นใหญ่กว่าดูเห็นไหมปูพร้อมกันเขาําเสียงน้อยอยู่เลยแต่ของเขาไม่เยอะของเราเยอะไหมอ้อยเป็ <S <S <ร> <S <S นดูแลถวถึงเนาะนคนเดียวอะ่ะแ, <S <S แของเขาไม่เยอะยของเราเยอะอ่ะของเราดูแลไม่่วถึง And yeah travel and travel, he huh? put uh, 30